สีดีๆไม่ได้ เปิดฟังกูรู เปิดดูเว็บประกัน เปิดกันจนงงหมดละ เลือกไม่ถูก ตัดสินใจก็ไม่ได้ เวลาก็เหลือน้อย ผมขอแนะนำตัวจบประกันลดหย่อนภาษีจากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต คัดเน้นๆจ่ายเบี้ยสั้น คืนเงินก็ไว รับเงินคืนสูงทุกปี มีให้เลือกครบ จบง่ายๆบนออนไลน์ ต้องเทศกาลตัวจบประกันลดหย่อนภาษี จบได้ที่เว็บ ocean.co.th หรือโทร 1503
ก่อนสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทั้งนี้หากพบเห็นผู้ประสบภัยทางน้ำสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเนื่องในวันลอยกระทงกองทัพเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024753093-4 หรือสายด่วนกองทัพเรือ 1696 ด้านมติที่ประชุมคณะกรรมการสรรหาเลือก และกรรมการสรรหาบุคคลเข้าร่วมตำแหน่ง มีมติเลือกนายกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่งประธานธปท.คนใหม่สำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติประกอบด้วยนายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอชื่อโดยกระทรวงการคลังส่วนอีก2ชื่อเสนอจากธปท.มี2คนได้แก่นายกุลิศสมบัติสิริอดีตปลัดกระทรวงพลังงานและนายสุรพลนิติ
ราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยขอให้ระวังผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูง และเฝ้าระวังติดตามข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้คุณผู้ฟังสามารถติดตามการแจ้ง
ที่นี่สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ วิทยุเพื่อความตระหนักรู้ ข้อมูลข่าวสาร ความมั่นคงของชาติทางทะเล รายงานข่าวอากาศและเทียบเวลามาตรฐาน
บ้านเมืองไทย สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้โดยดี เพราะว่าจิตใจสามัคคี และ